ต่อจากคราวที่แล้วนะครับที่เราพูดกันไปแล้วนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมภาคการผลิตนะครับจริงๆภาคการผลิตเนี่ยมีความหลากหลายมากนะครับขอย้ำอีกนิดนึงนะครับจากนี้เป็นต้นไปเวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ขอร้องว่า อยู่อย่าอย่าพยายามอยู่ใน supply chain พยายามผลิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ให้มันเป็น finish product ให้ได้นะครับดังนั้นสินค้าทุกตัวสามารถทำให้เป็น finish product ได้หมดนะ โดยการที่ไม่ต้องไปต่อยอดกับใครนะหรือพยายามที่เป็นผู้ผลิตอยู่ในปลายสายการผลิตนะครับที่สามารถจะเอามาผลิตได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางตั้งอยู่ตรงกลางนะครับของประเทศ รอบๆนะฮะที่ทุกประเทศก็มีการผลิตสินค้านะฮะมีการพัฒนาสินค้ากันมาตลอดนะครับ เป็นทั้งตลาดและ supply ในแง่ของวัตถุดิบและและและแรงงานเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมากอยู่แล้วดังนั้นเราจะใช้ประโยชน์สิ่งเหล่านี้ได้ยังไงคงต้องมาพิจารณาต่อไปนะครับ ดังนั้นภาคที่สองที่ผมอยากจะให้ความสำคัญก็คือภาคบริการนะครับจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ภาคบริการจริงๆนะในส่วนมากเราเองพอเราพูดถึง บริการ เอ่อเราจะมีความรู้สึกว่ามันก็คือการท่องเที่ยวการขายของงานบริการเหล่านี้ แต่งานบริการเหล่านั้นเนี่ยถามว่ามีความสำคัญไหมสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะยืนอยู่เป็นในปัจจุบัน เพราะว่าภาคการการบริการเนี่ยถือว่าเป็นภาคที่ทำรายได้เข้าประเทศนะในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ไม่ต่ำกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะของของ จี ดี พี ของประเทศเพราะฉะนั้น ภาคบริการนี่คือความเด่นของประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับแต่เพียงว่าเป็นภาคธุรกิจที่เรา <coughs> มีระบบ แต่ ระบบยังไม่ดีเต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆนั้นเนี่ยเมื่อใครที่อยู่ในสายสายภาคอุตสาหกรรมนี้ คงต้องกลับมาพิจารณาที่จะพัฒนาตัวเองนะให้สามารถจะยืนอยู่ในระดับมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับ บางครั้งเวลาที่เราพูดถึงภาคบริการแล้วเรานึกไม่ออกว่าเอ๊ะแล้วเราจะพัฒนายังไงนะฮะต้องบอกตามตรงเลยว่าการบริหารจัดการโรงแรมนะภาคบริการการบริหารจัดการโรงแรมในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นถือว่าเป็นวิธีการนะและเป็นภาคการให้บริการที่ดี ระดับหนึ่งทีเดียวในระดับโลก นะมีคนเรียนรู้มีคนอยากจะเรียนรู้ในวิธีการบริหารจัดการอย่างนี้เหมือนกันนะครับปัจจุบันเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นนะแต่ทำถึงเวลาหรือยังที่เราจะสร้างนะ เขาเรียกว่า Thainess Hospitality ขึ้นมาในระบบของโลกนะและให้เห็นความแตกต่างที่มีความชัดเจนนะ บางครั้งไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยบางทีอาจจะมองว่าเอ้ยไกลตัวไม่ใช่ไม่มันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีมาตรฐานไม่จริงครับ <coughs> ทุกอย่างในโลกนะครับจะต้องการจะทำอะไรเพื่อเพื่อเพื่อเอาสินค้าเหล่านั้นขายให้กับลูกค้าแล้วเนี่ย มันต้องมีมาตรฐานนะครับมีมาตรฐานเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าจะพัฒนาตัวเองยังไง นะและจุดสุดยอด ของผลของการที่ทำได้ดีที่สุดมันเป็นยังไงนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับแต่เพียงว่าเราเองเนี่ยเราคงจะต้องยอมรับแล้วก็เราก็สร้างระบบนี้ขึ้นมา จริงๆแล้วมันมีอะไรที่จะให้เห็นง่ายๆนะ อย่างเช่นงานการให้บริการในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เราจะเขาจะมีคำอยู่คำหนึ่งที่เป็นคำพื้นฐานเลยที่เขาต้องทำ เราเรียกว่าโอโมเตนาชิ นะก็คือ การให้บริการด้วยใจนะไม่ใช่การให้บริการ การให้บริการด้วยความใส่ใจนะครับไม่ใช่การให้บริการมาตรฐานทั่วไป บางเรื่องเนี่ยอาจจะดูไกลตัวมากนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเดินเข้าบ้านนะ เขาจะเอารองเท้ากลับด้านไว้ให้ เพื่อให้เวลาที่เราจะเดินกลับเนี่ยเราก็สวมรองเท้าแล้วออกไปได้เลย ซึ่งไอ้จุดเหล่านี้เป็นจุดเล็กน้อยในในในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะซึ่งจริงๆถามว่าวัฒนธรรมมีเปล่าวัฒนธรรมไทยก็มีสิ่งเหล่านี้เยอะแยะแต่เราเอาสิ่งเหล่านี้มาร้อยเรียง ให้เกิดเป็นเรื่องราวที่ทุกคนสามารถจะพัฒนาต่อได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นในกรอบของภาคบริการตัวนี้เนี่ยผมคิดว่า น่าสนใจมากนะครับแล้วน่าจะ explore หาเรื่องใหม่ๆใส่เข้ามา ปัจจุบันนะฮะ ศูนย์สปาและ wellness ต่างๆนะครับในประเทศไทยเริ่มพัฒนานะในกรอบของการที่ดูแลผู้สูงอายุมากขึ้น เพราะเชื่อว่า ในอนาคตเนี่ยตลาดนี้จะเป็นตลาดใหญ่แน่ๆนะครับเหตุผลเนื่องจากว่าประเทศไทยเราอยู่ในแถบศูนย์สูตรนะครับ อากาศไม่ค่อนข้างร้อนนิดนึงแต่ก็ไม่หนาวนะครับซึ่งซึ่งการที่หนาวเนี่ยเป็นเป็นอันตรายมากกับผู้สูงอายุ นอกจากนั้นเรามีระบบการดูแลรักษาที่ดี เรามีระบบการแพทย์ที่ดีนะครับซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้คนที่ต้องการจะเข้ามาเพื่อพักฟื้นเนี่ยนะครับมีความสบายใจ ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็สามารถจะให้บริการและรักษาสุขภาพเขาได้อย่างดีนะครับนอกจากนั้นเรามีวัฒนธรรมที่ดีมีอาหารที่อร่อยนะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าที่น่าสนใจดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้ทุกคนอยากมาประเทศไทย นะ ดังนั้นในแง่ของการในแง่ของการ เอ่อเราเราเรากำลังพูดถึงภาคบริการไปอันที่หนึ่งแล้วนะ แต่การบริการมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ การบริการอีกอันนึงที่ผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆก็คือการขนส่ง นะครับ การขนส่งภาคบริการการขนส่งเนี่ยอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่นะฮะ ในบริเวณที่เป็น cross road สำคัญของโลกนะครับ เพราะว่าการค้าและและการขนส่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ ปัจจุบันไม่ต่ำกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านช่องแคบมาลากานะครับ และบางครั้งเนี่ยนะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่า เราอยู่เราอยู่ระหว่าง กลุ่มประเทศใหญ่สองกลุ่ม อันที่หนึ่งก็คือกลุ่ม East A East Asia East Asia ประกอบด้วยญี่ปุ่น เกาหลี จีนนะซึ่งทุกคนจะต้องผ่านช่องนี้ นะส่วนอีกด้านนึงก็คือฝั่งยุโรป นะดังนั้นการค้า cross ระหว่างสองข้างนี้จะต้องผ่านนะบริเวณที่เป็นประเทศไทยและอาเซียน ดังนั้นประเทศไทยและอาเซียนหนีไม่พ้นจากการที่ตัวเองนั้นจะทำจะต้องทำหน้าที่เป็นคนกลางในแง่ของการบริการนะเพื่อให้เขาสามารถจะขนส่งสินค้าได้โดยสะดวก นอกจากนั้น การบริการทางด้านโลจิสติกส์เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับว่า ยิ่งในในขณะนี้เนี่ยอาเซียนเราจะสร้างระบบการขนส่ง เช่น East West Economic Corridor ที่จะสร้าง cross จากพม่าข้ามไปยังเวียดนามนะอันนั้นก็เป็นด้านหนึ่งนะขณะเดียวกันในประเทศไทยเองก็จะมีการพิจารณาสร้างระบบการขนส่ง cross นะอีกจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันเกิดธุรกรรมประเภทนี้ขึ้นมา คนไทยอยู่ตรงไหน นะไม่ใช่ว่าโอเคถึงเวลาสร้างถนนก่อนนะสร้างระบบก่อนนะแล้วเราค่อยคิดไม่ทันแล้วครับ ปกติเนี่ยนะครับว่าเวลาที่เขาจะคิดอะไรกันเนี่ยเขาคิดล่วงหน้าสิบปีนะครับ นะ จะเห็นได้ว่า East West Economic Corridor เนี่ยที่ cross กันอยู่เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าจะมีบริษัทต่างชาตินะฮะหลายประเทศมากนะครับเข้ามาเดินดูมองหาพื้นที่ในแง่ของการจัดตั้ง warehouse จัดตั้ง warehouse ทำไม ไม่ใช่ warehouse เพื่อเก็บของนะครับ แต่รู้ไหมครับว่ามันอาจจะมีการขนส่งจากฟากหนึ่ง มาประกอบกับสินค้าบางอย่างในประเทศไทย ใช้สิทธิ์ของงานประเทศไทยก่อนส่งออก นะเพื่อได้เพื่ออะไรครับเพื่อได้รับสิทธิ์ เอฟ ที เอ ไงครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นอีกมหาศาลในแถบนี้นะครับและ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้พิสูจน์แล้วนะครับว่า แนวโน้มของงานบริการประเภทนี้จะต้องมีความ สำคัญมากขึ้น ปรากฏว่าจะมีบริษัทที่ทำทางด้าน Parcel Service นะครับที่มาให้บริการในประเทศไทยนะและประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ซึ่งในตรงนี้มันจะมีทั้งบริษัทมาจากจีนมาจากสิงคโปร์หรือแม้แต่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งหลายบริษัทเป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะครับเป็นบริษัทที่ใหญ่ระดับโลกก็ประสบความสำเร็จในการที่มาประเทศไทยแล้วเนี่ยกลายเป็นบริษัท Parcel Service ที่ประสบความสำเร็จอันดับหนึ่งของประเทศ ถามว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวงานบริการเหล่านี้ประเทศไทยเรามีเปล่ามีครับ ถ้าเรานึกกันออกนะเราจะมีบริษัทเก่าๆอย่างเช่นนิ่มซีเสงนะครับที่ขนส่งภาคเหนือมากรุงเทพและกระจายทั่วประเทศนะ ซึ่งเราจะพัฒนา ยังไงให้เขาสามารถจะโตระดับระดับ regional หรือระดับโลกได้ นะหรือแม้แต่ไปรษณีย์ของประเทศไทยเราเองเรามีบริการการขนส่ง อยู่แล้วนะครับทำอย่างไรเพื่อให้เราแข็งแกร่งกว่านี้ที่สามารถจะเอาแบรนด์ ไปรษณีย์ไทยออกไปขายบริการในทั่วโลกนะซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับคือการแข่งขันและการโลจิสติกเนี่ย อันนี้เป็นแค่ part เดียวเท่านั้นนะแต่มันยังมี part อื่นอีกเยอะแยะนะครับ เวลาที่จะจัดของลงตู้นะเราเรียกว่า stevedoring นะ stevedoring เนี่ยนะเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยนะครับ การที่จะต้องบริหารจัดการเพื่อให้สินค้าลงไปในพื้นที่เพื่อจะขนส่งนะครับและได้ต้นทุนที่ถูกที่สุดนะฮะเขามีการแข่งกันระดับโลกนะครับ แข่งกันคำนวณเลยครับว่าการบริหารจัดการทำอย่างไรเพื่อโหลดของได้มากที่สุด นะซึ่งในสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราเราเอามาคิดกันไหม เรามาพิจารณากันไหม ซึ่งถ้าเมื่อเกิดเราทำได้นะครับมันก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งบริการที่คุณสามารถจะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกค้าที่มีความต้องการที่จะผลิตสินค้าและส่งออก ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ ประเทศไทยไม่ได้โดดเดี่ยวนะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทำงานได้ดีนะครับเรายังมีเพื่อนบ้านนะไม่ว่าจะเป็น อาเซียนด้วยกันนะครับหรือประเทศในแถบนี้นะที่หลายประเทศก็ได้รับให้ความสำคัญและก็นิยมสินค้าประเทศไทย นิยมบริการประเทศไทยนิยมที่จะติดต่อคนไทย ที่จะมาทำเป็น business partner กับเราดังนั้นโอกาสในการขยายพื้นที่นะในการทำงานในแถบนี้จะมีสูงมาก นะครับ ดังนั้นนี่ก็คืองานบริการอีกประเภทหนึ่งนะซึ่งในขณะนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราได้โฟกัสไปแล้วสองกลุ่มนะครับก็คืออันที่หนึ่งคือกลุ่มสินค้าการผลิตนะครับ กลุ่มที่สองก็คือ งานบริการซึ่งต้องต้องเรียนก่อนนะครับงานบริการมีมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ ก็เราคงต้องมานั่งแตกย่อยกันต่อไปว่าเราเองเราคุ้นเคยกับอะไรและเราทำอะไรได้บ้าง นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใน part ต่อไปครับ